โจทย์ปัญหาการบวกนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า เขามีโจทย์ปัญหาการบวกมาให้1ข้อนะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนเติมตัวเลข เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ โจทย์นะคะ มีอยู่ว่า มีต้นหอม2ต้น ต้นผักชี6ต้น มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น ทีนี้ด้านล่างลงมาก็จะมีในส่วนที่โจทย์ถามกับส่วนที่โจทย์บอก ซึ่งเราเรียนกันไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ โจทย์ถามก็คือมีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น นี่คือส่วนที่โจทย์ถาม แล้วโจทย์บอกอะไรเราล่ะ นักเรียนก็มองกลับไปข้างบนค่ะ ในข้างบนเขาก็บอกอยู่แล้วว่า โจทย์ได้บอกว่ามีต้นหอมกี่ต้นนะคะ2ต้น เราก็เติมเลข2ค่ะ ต่อไป โจทย์ยังบอกอีกว่ามีต้นผักชีกี่ต้นคะ6ต้น เราก็เติมเลข6ลงมาค่ะ ทีนี้ด้านล่างเขียนประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์เราเรียนกันแล้ว สิ่งที่คุณครูอ้อมย้ำก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ให้เติมแค่ตัวเลข สัญลักษณ์การบวก แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ไม่ต้องเขียนคำตอบใช่ไหมคะ ทีนี้ข้อนี้จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือ2บวก6เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ มาสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ การหาคำตอบ ตอ บตอบ ขีดเส้นใต้2เส้น แล้วเขาก็ถามว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น ขั้นตอนนี้จะเป็นการนำประโยชน์สัญลักษณ์เมื่อกี้มาหาเป็นคำตอบ2บวก6ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เริ่มจากการขีดเส้นค่ะ ต้นหอม2ต้น ขีด2เส้น ใส่เครื่องหมายบวก มีต้นผักชีอีก6ต้น ขีดอีก6เส้นจนครบนะคะ เมื่อขีดเส้นครบแล้ว ให้นักเรียนเริ่มนับค่ะ การบวกคือการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นนักเรียนนับรวมเลยค่ะ เริ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ทั้งหมด8เส้น แสดงว่าคำตอบคือ8 เขียน8ลงไปค่ะ ทีนี้ในส่วนคำตอบนักเรียนก็สามารถตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมด8ต้น เขียน8เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับโจทย์หน้า65